สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับ Bibi Channel ตอมนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน วี ไอ โอ วันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาพูดถึงเรื่องสาเหตุนะคะที่ทำให้น้องสาวของเราเนี่ยมีกลิ่นนั่นเองกลิ่นนั่นเองนะคะ สาวๆอย่างเราเนาะก็นอกเหนือจากความสวยความงามแล้วนะคะ เรื่องสุขภาพร่างกายก็สำคัญเช่นกันนะคะ โดยเฉพาะปัญหากลิ่นของจุดซ่อนเร้นหรือว่าน้องสาวของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะ ทุกคนที่ไม่ควรมองข้ามเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาบอกถึงสาเหตุนะคะ ที่ทำให้น้องสาวของเรามีกลิ่นนั่นเองนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตรงบริเวณจุดซ่อนเร้นของเรานะคะ มีต่อมเหงื่อค่ะ ที่เรียกว่าต่อม Apocrine นะจะมีการหลั่งเหงื่อออกมานะคะ ทุกคนจะมีบริเวณรักแร้นะคะ อวัยวะเพศแล้วก็รอบๆทวารนั่นเอง ซึ่งบริเวณที่กล่าวมานะคะ จะมีการหลั่งเหงื่อมากกว่าที่อื่นเนี่ยถึง สิบ เท่าด้วยกัน ซึ่งก็จะเป็นสาเหตุหลักๆนะคะที่ทำให้เกิดกลิ่นนั่นเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็นการใส่กางเกงหรือว่ากางเกงในคับๆจนเกินไปค่ะ อาจจะทำให้อากาศไม่ถ่ายเทเนาะหรือว่าถ่ายเทไม่สะดวกอะไรเงี้ยค่ะนะคะอาจจะทำให้เกิดกลิ่นหรือว่ามีการอับชื้นนะคะ มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เนาะ หรือแม้กระทั่งเนาะการออกกำลังกายค่ะทุกคนอย่างที่เราบอกไปนะคะว่าจุดซ่อนเร้นมีต่อมเหงื่อนะคะ ซึ่งจะมีการหลั่งเหงื่อเนาะออกมากว่าบริเวณอื่นเนี่ยมากกว่าปกติอยู่แล้วนะคะ ซึ่งการทำความสะอาดเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญนะคะทุกคน ต่อมานะคะก็จะเป็นการใส่แผ่นผ้าอนามัยที่หนาจนเกินไปนะคะ ทุกคนเราควรเปลี่ยนทุกๆสองชั่วโมงนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้การมีกลิ่นนะคะอับชื้นแบคทีเรียเติบโตได้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะก็อย่างที่เราบอกไปว่าการทำความสะอาดนะคะเป็นเรื่องสำคัญค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวค่ะผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะยกมาทั้งหมดนี่ค่ะทุกคนเราก็จะมาบอกว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นตัว บี ไนท์ ค่ะ ตัวนี้นะคะทุกคนเขาก็จะบอกเลยว่าอ่อนโยนนะคะ ไม่ระคายเคืองค่ะ ตอนใช้นะคะก็คือ ล้างออกง่ายนะคะ โฟมก็ค่อนข้าง พอดีนะคะ ไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปเนาะกลิ่นก็ค่อนข้างโอเคค่ะทุกคน ราคาจับต้องได้นะคะ หาซื้อได้ง่ายด้วย ค่ะ ตัวที่สองนะคะ ทุกคนก็จะเป็นตัวแลคตาซิดค่ะ นี่ตัวนี้นะคะเขาก็จะบอกว่าก็คือมันก็จะเหมาะกับไม่ว่าจะเป็นความเป็นกรดเป็นด่างนะคะ ทุกคนมันก็จะเหมาะกับบริเวณจุดซ่อนเร้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นแลคตาซิดนะคะ โดยส่วนตัวแล้วนะคะ คือใช้แล้วชอบมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นก็หอมค่ะทุกคนแล้วก็การ ล้างล้างออกง่ายนะคะโฟมก็ไม่เยอะค่ะทุกคนตัวนี้ใช้ส่วนตัวแล้วใช้แล้วชอบมากเลยนะคะ ค่ะตัวที่สามนะคะก็จะเป็นตัวอารยาค่ะ ตัวนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นเนื้อเจลค่ะเขาก็จะบอกค่า พี เอช มาเลยนะคะว่าค่า พี เอช เนี่ยอยู่ที่ สี่จุดห้า นั่นเองนะคะตัวนี้แล้วส่วนตัวก็ใช้แล้วชอบเหมือนกันนะคะราคาก็จะค่อนข้างสูงขึ้นมานิดนึงค่ะทุกคนตัวนี้ก็จะหาซื้อได้ตามเว็บออนไลน์ทั่วไปนะคะตัวนี้ก็ เวลาใช้เนี่ยกลิ่นก็ค่อนข้างหอมนะคะทุกคนโอเคเลยแล้วก็เวลาล้างเนี่ยล้างออกง่ายด้วยนะคะส่วนเนื้อโฟมเนี่ยก็คือชอบเหมือนกันค่ะโฟมค่อนข้างเยอะนะคะทุกคน ใช้ได้ดีมากเลย สุดท้ายนะคะทุกคนเป็นตัวนี้ค่ะมาดามฟินเป็นของยินดีมูสนะคะทุกคนแน่นอนว่าเป็นเนื้อโฟมแล้วก็เป็นมูสนะคะโฟมก็เยอะอยู่แล้วเนาะแล้วก็โดยส่วนตัวเนี่ยกลิ่นหอมโอเคนะคะแล้วก็ชอบมากๆเลยนะคะเพราะว่าโฟมเขาเยอะดีแล้วก็กลิ่นหอมด้วยนะคะตัวนี้แต่ตัวนี้ราคาก็จะค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะแล้วก็หาซื้อได้ตามเว็บไซต์ทั่วไปเว็บไซต์ออนไลน์ค่ะทุกคนนี่ มาดามฟินนะคะส่วนตัวแล้วใช้แล้วชอบมากเลยนะคะการล้างนะคะทุกคนก็คือไม่จำเป็นต้องสวนล้างช่องคลอดนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดปัญหาตามมาทีหลังได้ด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าช่องคลอดของเรานะคะมีแบคทีเรียดีนะคะที่คงค่า พี เอช เนี่ย balance เอาไว้ดีอยู่แล้วนะคะทุกคนการที่เราสวนล้างนะคะหรือว่าหรือแม้กระทั่งการล้างน้ำเปล่านะคะอาจจะเป็นการทำลายหรือว่าล้างเอาแบคทีเรียดีเนี่ยออกไปด้วยนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ ข้อมูลนะคะที่เราให้มาวันนี้แล้วก็การรีวิวผลิตภัณฑ์นะคะส่วนคลิปหน้านะคะทุกคนจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะกดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะช่องทางการติดต่อก็ตามนี้เลยค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ